สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้กลับมาเจอกับเป็ดอีกแล้ว ก็เราก็จะอยู่ที่เพลงเดิมนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 12 นะคะ สัปดาห์ที่ 10 กับ 11 ครูหน่อยให้เล่นไปจำได้ไหมคะ ให้เล่นอะไรไป ทบทวนตัวโน้ตนิดนึงนะคะ10 กับ 11 เด็กๆเล่นอันนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองทบทวนนิดนึงนะ ว่าจำได้ไหม เล่นได้ไหม ดูสิคะ คนไหนมีคีย์บอร์ดลองกดตามก็ได้นะคะ 2 2 2 3 2 2 3 4 4 3 3 2ทีนี้ของสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆมาดูที่ ลิ่มสีดำเหมือนเดิมนะคะ ลิ่มสีดำที่มีคู่กันนะคะ ที่เหมือนฟันหมูนะคะ คู่กัน 2 อัน แล้วก็จะเป็น 3 อัน แล้วก็ไป 2 แล้วก็ไป 3 นะคะ ลิ่มสีดำจะมี 2 กับ 3 นะคะ จะสลับกันอยู่แค่นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ วันนี้เราจะไม่กด 2 2 2 3 2 2 3 แล้ว เราไม่กดอันนี้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะกดแค่ 2 2 ตัวเดียวนะคะ วันนี้ให้เด็กๆนะคะ สังเกตที่ลิ่มที่อยู่คู่กัน ลิ่มที่อยู่คู่กัน 3 อัน ที่ติดกัน 3 อันนะคะ วันนี้ไม่ดู 2 อันแล้วนะคะ ดู 3 อันนะคะ เด็กๆลองมองบนคีย์บอร์ดของเด็กๆสิคะ ว่ามี 3 อันอยู่ตรงไหน และให้ดูตัวแรก ให้ดูตัวแรกนะคะ สมมุติว่าอันนี้นิ้วครูหน่อยเป็นลิ่ม 3 อัน นี่ให้ดูตัวแรกอันนี้นะคะ เดี๋ยวครูหน่อยขึ้นไว้ให้ดูตรงนี้นะเด็กๆดูนะคะ ที่มีลิ่ม 3 อัน ตัวที่ 1 นะคะ จะเป็นเลข 2 นะคะ แล้วก็จะไป 2 อันนะคะ เราไม่ดู 2 อันนะคะ เราก็ไปดูอีก 3 อันอีกนะคะ ให้ดูตัวที่ 1 จะเป็นเลข 2 เดี๋ยวครูหน่อยจะ ทำตัวเลขติดไว้ให้เด็กๆจะได้มองออกนะคะ ที่มีเลข 2 2 2 2 ติดไว้นะคะ วันนี้เด็กๆจะกดที่เลข 2 แค่นั้นนะคะ ทีนี้กดอย่างไร เด็กๆมาดูนะคะ ให้เด็กกดมือข้างซ้ายก่อนนะคะ ให้กดข้างซ้าย ข้างซ้ายคือมือไหนคะ นี่คือมือนี้ของครูหน่อยนะคะ กดข้างซ้ายนะคะ กดลงไป 2 2 2 กด 3 ครั้งนะคะ มือข้างซ้าย ข้างนี้นะคะ กด 3 ครั้ง กดเสร็จแล้ว สมมุติว่าอันนี้เป็นลิ่มสีดำ3อันนะคะ ครูหน่อยกด 2 2 2 เสร็จแล้วครูหน่อยก็ ข้ามมา 3 อันต่อไปก็กดอีก 2 2 2 ต่อไปครูหน่อยก็จะใช้มือข้างขวา ข้างนี้นะคะ ครูหน่อยก็จะกดที่เลข 2นะคะ ตามตัวอย่างที่ขึ้นให้ดูนะคะ แต่ข้างขวาเราจะกดเลข 2 4 ครั้ง กดลงไปนะคะ ตามนี้นะคะ 2 2 2 2 กด 4 ครั้งนะคะ แล้วก็ข้ามไปอีก ตามตัวอย่างนะคะ ก็กดอีก 4 ครั้งเหมือนกัน 2 2 2 2เด็กๆงงไหมคะ ไม่งงนะคะ ให้กดที่ลิ่ม 3 อันที่อยู่ติดกัน วันนี้เราไม่กดลิ่ม 2 อัน กด 3 อัน มือข้างซ้าย กด 3 ครั้ง 3 ครั้ง แล้วก็ข้ามมา 3 ครั้ง ต่อไปก็เป็นมือข้างขวา ข้างขวากด 4 ครั้ง 1 2 3 4 แล้วก็ข้ามไปกดอีก 1 2 3 4 อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะครูหน่อยจะกดให้ดูช้าๆนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ เด็กๆมาดูของสัปดาห์นี้นะคะ เด็กจะกดตัว ลิ่มสีดำนะคะ เด็กจะกดตัวแรกนะคะ แล้วก็ข้าม2อันนี้มา ก็จะมากดตัวนี้ตัวแรกนะคะ แล้วก็จะเป็นมือข้างขวาที่มี3อันนะคะ กดตัวแรกนะคะ แล้วก็ข้าม2อันนี้มา แล้วก็มากดตัวแรกนะคะ ข้างซ้ายจะกด3ครั้งนะคะ แล้วก็มาอันนี้นะคะ แล้วก็มาข้างขวานะคะ กด4ครั้ง แค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทบทวนของสัปดาห์ที่ 10 และ 11 ดูก่อนนะคะ วางมือข้างขวาแล้วก็ข้างซ้ายนะคะ เล่นข้างขวาก่อนนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปของสัปดาห์นี้ มือขวาค่ะ จำได้ไหมคะเอาใหม่อีกรอบนึงนะคะวางมือข้างขวาและข้างซ้าย เล่นมือข้างขวานิ้วชี้ก่อนนะคะเลข2นะคะ อีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ไปของสัปดาห์นี้3ครั้งนะคะ4ครั้งค่ะ แค่นี้นะคะเด็กๆค่อยๆฝึกดูนะคะ ดูคลิปแล้วเป็นยังไงคะเด็กๆทำได้ไหม อ๋อทำได้นะคะเพราะว่าง่ายมากเลยข้างซ้ายกดอะไรคะ2 2 2 2 2 2ส่วนข้างขวาก็กดกี่ครั้งคะ4ครั้ง2 2 2 2แล้วก็ข้ามไป2 2 2 2ใช่ไหมคะแค่นี้เอง ทีนี้ เด็กๆก็อยู่บ้านแล้วก็ฝึกของสัปดาห์ที่10 11 12เอามารวมกันเลยและเด็กๆลองฟังดูซิว่ามันเป็นเพลงอะไรนะคะ เล่นแล้วก็อัดคลิปไว้ก็ได้นะและเปิดมาเอามาให้ครูหน่อยฟังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพเหมือนเดิมอยู่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ